สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามายืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมนะครับ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ ก็ อยู่ณ ซอยเซ็นหลุยนะครับ หรือ ถ้าเกิดเป็นชื่อทางการก็คืออยู่ตรงสาทรซอยสิบเอ็ดนะครับ เข้าจากสาทรซอยสิบเอ็ดเข้ามา อันนี้คือโรงเรียนอัสสัมชัญ แผนกประถม นะครับ อ่า เป็นโรงเรียนสีเขียวด้วย ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนพวกเราเห็นว่าก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเลย นี่ผมอยากพาพวกเรามาดู ความ ความคลาสสิก ความขลัง ที่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน นี่พวกเราดู จะเป็นบ้านแบบนี้อยู่เลยนะครับ นี่ เป็นบ้านแบบ แบบบ้านไม้สองชั้นเก่าๆอะครับ แต่ก็ยังเปิดทำกิจการอยู่ นี่พวกเราดู ที่สมัยก่อนก็จะมีร้านอาหาร ชื่อร้านอะไรอะไร โฮเด้งหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยยังมียังมีป้ายอยู่เลย ร้านเนี้ยก็เป็นร้านในตำนานเหมือนกัน นี่ นี่พวกเราดูดูเราดูตึกแถว ดูดูอาคาร อาคารไม้แบบโบราณโบราณอ่ะ นี่อันนี้คือป้ายโรงเรียนนะครับ นี่ใครเคยเรียนที่นี่เอ่ย นะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมนะครับ มีป หนึ่งถึงป หกนะ นี่ อยู่ในซอยเซนหลุยส์นี่แหละ ใครเคยเรียนที่นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอาคารไม้เก่าๆนะครับ ที่ยัง อนุรักษ์ไว้เลย <laughs> ยังมีคนอาศัยอยู่ นี่ก็สลับกันไปกับตึกอพาร์ตเมนต์อาคารร่วมสมัย ก็อยู่กันแบบลงตัวเป็นเสน่ห์เป็นอ่า เอกลักษณ์เฉพาะถิ่นเลยนี่พวกเราดู นี่พวกเราดูบ้านดิ หน้าใจกลางเมืองนะครับถนนสาทร ยังมีบ้าน ที่เป็นบ้านไม้ๆแบบนี้อยู่นะ ผมผ่านมาแล้วผมก็จะชอบ <laughs> มีโอกาสผมก็เลยมาถ่ายคลิปนี่แหละพวกเราดูบ้านนี่ นี่ นี่เป็นบ้านแบบนี้เลย ตรงข้ามกันก็จะเป็นตู้ ตู้ เอ ที เอ็ม ของโรงเรียนนะ เป็นรั้วโรงเรียนอัสสัมชัญนะ นี่ ตรงข้ามก็จะเป็นบ้านแบบนี้ ยังมีบ้านแบบนี้อยู่เลยครับพวกเรา นี่ ข้างในซอยก็เป็นซอยแคบๆแบบนี้ นี่ ใครเคยเรียนแถวนี้น่าจะจำบรรยากาศได้มีร้านขายตู้ปลาด้วย ร้านขายปลา แล้วก็มีร้านแบบ อารมณ์แบบเป็นร้านถ่ายรูปอ่ะ เออสมัยก่อนก็ต้องมีถ่ายรูปนะณโรงเรียนนะ ร้านขายเครื่องเขียน ร้านขายพวก อุปกรณ์การเรียนการสอนนะ นี่ นั่น แต่ในซอยนี้ก็ดีตรงตรงที่ว่ามีต้นไม้ร่มรื่นแบบนี้ครับ นี่ นี่เป็นบ้านไม้แบบนี้ ก็มาทำร้านค้า เพราะมันอยู่ริมถนนนะค้าขายได้ นี่พวกเราดู มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด ขายโอเลี้ยง เนี่ยแต่อยาก
วันนี้สนใจ
อยากถ่ายบ้านตรงข้ามให้ดูเพราะบ้านเขาสวยมาก
เนื้อดีเลยครับอยากขายมัง
นี่ เป็นบ้านไม้
คุดกรอบอยากขายหวานหวานวันนี้ขายกันสามโลร้อยเลยครับมังคุดอยากขายมังคุดกันสามโลร้อยหวานหวานเลยครับ
นี่ร้านนี้ขายพวกเครื่องไฟฟ้า
อยากขายเงาะโรงเรียนหวานล่อนกรอบเลยครับพี่ อยากขายเงาะหวานล่อนครับ
นี่ก็เป็นชุมชน
วันนี้สนใจครับพี่ขายกันสามโลร้อยครับอยากขายเงาะอยากขายมังคุด
นี่พวกเราดูบ้านไม้นี่ นี่ ดูบ้านไม้
สนใจอยากขายมะม่วงสุกครับบอกมา มะม่วงสุกแล้วครับอยากขายหวานหวาน
นี่ นี่ร้านถ่ายรูปที่วากร ใครเคยมาใช้บริการบ้าง นี่ เดี๋ยวเราจะผ่าน ผ่านเข้าไปดูหน่อย เพราะสมัยนี้ร้านถ่ายรูปก็ไม่ค่อยจะมีแล้ว นี่เป็นร้านถ่ายรูป สมัยก่อน เด็กนักเรียนเรียนหนังสือก็ต้องมาร้านถ่ายรูปอย่างนี้แหละ นี่ ที่วากร นี่เป็นร้านตัดผม เป็นบ้านเก่าๆเขาก็มาทำใหม่เนาะ ทำให้มันทันสมัยเป็นร้านอาหาร นี่แล้วพวกเราดูบ้านฝั่งตรงข้ามนี่ นี่พวกเราดูบ้านฝั่งตรงข้าม โอ้โห ยังอยู่เลยนี่ นี่ ว่าแล้ว เราพาพวกเราผมพาพวกเรามาเดินดูบ้านเก่าๆอย่างนี้ดีกว่า นี่ นี่ นี่เป็นบ้านไม้เก่าๆอย่างน้อยบ้าน บ้านลักษณะแบบเนี้ย ก็ต้องมีอย่างน้อย หกสิบเจ็ดสิบ ปีอะครับผม เป็นบ้านที่อยู่ในชุมชนเนาะ นี่ นี่ จาก ตรงข้ามเยื้องๆร้าน ถ่ายรูปก็จะเป็น เป็นเหมือนชุมชนเล็กๆอะครับ ที่อยู่ในซอย อ่า สวัสดีค่ะ นี่คนคนที่เคยอยู่มานานในย่านนี้เนอะสวัสดีครับอ๋อร้านร้านร้านนี้ขายร้านนี้ขายอะไรเอ่ยผัดซีอิ๊วเนอะ นี่ร้านร้านนี้เป็นอดีตอดีตเป็นร้านขายข้าวแกงเก่าเนอะใช่ไหม
เดี๋ยวไปแต่งตัวไม่เรียบร้อยขอโทษนะ
อ่าไม่เป็นไร โอเคนี่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นคนเก่าแก่ที่อยู่ในย่านนี้เลยเนอะ ขายขายขายอาหารเนาะ ขายข้าวแกงนี่อยู่ในซอยนี้อยู่มาสักสามสิบสี่สิบปีได้แล้วเนาะ นี่ แต่งตัวมาเรียบร้อย นี่
แค่นี้ก็มารอนะเจ็ดสามเจ็ดสี่
เพราะแกเคยขายข้าวแกงอยู่ อยากพาพวกเรามาดู เป็นญาติเก่าแก่เนาะอยู่กันมานานเนาะแถวนี้เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นร้านที่ทำขนมเปี๊ยะเนาะ คือหลังนี้ใช่ปะ หลังนี้เนาะสมัยก่อนนี่ก็คือคุณแม่เขาน่าจะขายข้าวแกงเนาะ สมัยก่อนเนี่ยขายข้าวแกงแล้วก็มาขายขนมเปี๊ยะเนี่ยนี่มีร้านขนมเปี๊ยะอยู่ตรงนี้นะ นี่ไงยังมีขนมตั้งอยู่หน้าร้านเลยนี่ ขนมเปี๊ยะ <laughs> นี่เป็นเจ้าเก่าอย่างนี้ อยู่ในย่านนี้เลยนี่พวกเราดูประตูดิพวกเราดูประตู ดูประตูบ้านนี่ นี่ นี่แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดร้านตรงนี้เขาจะขายก๋วยจั๊บนะ เนี่ย ร้านขายก๋วยจั๊บ เนี่ยพวกเราดูเนี่ยพวกเราดูบ้านสิ นี่ นี่พวกเราดูบ้าน นี่ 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 เป็นชุมชนแบบนี้เลย นี่ เป็นชุมชน เขาเรียกว่าซอยเซนหลุย
ใช่
<laughs> เขาเรียกทีนี้เขาเรียกซอยเซนหลุยซอยสองใช่ไหมครับ
อ่าทางนู้นนะ
เหรอแล้วแล้วที่เรายืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า
มันเป็นซอยแยกอันนั้นมันเป็น เซนหลุยแยกห้าอันนี้เซนหลุยแยกห้า
อ๋อ ครับ
เข้ามาซอยกลางเนี่ยแยกห้า
แยกห้าอ๋อ
เซนหลุย
แล้วไอ้ไอ้ตรงจุดนี้เขาก็เขาก็เรียกว่าเป็น
ซอยสิบเอ็ดเขาเรียกเซนหลุยสิบเอ็ด
ซอยสิบเอ็ดเนาะไอ้ไอ้ตรงที่เรายืนอยู่แถวนี้ก็ก็เรียกซอยเซนหลุยเหมือนกันเนาะ
ซอยเซนหลุยแต่ว่ามันมันมัน มันแยกเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ
ใช่ไหมเออเก่าแก่มากเนาะ
อ่ะ
พูดถึงสมัยก่อนคึกคักมากเนาะ คนแน่นซอยเลย
ก็ มันมีนักเรียนนะ
ใช่ใช่แต่แต่เฮียเฮียก็อยู่ที่นี่มานานแล้วใช่ไหมครับ
ไม่นานละ
เหรอขอบคุณมากครับนี่ นี่พวกเราดู คือคือคือในย่านนี้นะครับสมัยเมื่อสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย พูดถึงเวลา อ่าสิบโมงอย่างเงี้ยเขาก็จะปล่อยเด็ก เด็กนักเรียน อัสสัมชัญคอมเมอร์สนะ เอ ซี ซี อ่ะ นะฮะ ปล่อยออกมา กินข้าว นี่ในซอยเนี่ยพูดตรงๆเลยว่า ไม่มีที่เดินอ่ะชาวบ้านไม่ต้องเดินอ่ะมีแต่นักเรียนมีแต่นักศึกษา นะครับที่มาเรียนคอมเมอร์สที่นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่กันแบบ ดั้งเดิมเนาะ นี่ ดูร้านนี้นี่ร้านนี้ก็เป็นร้านร้านเก่าแก่เนาะ นี่ เป็นชุมชนเนาะ นี่ ขายก๋วยเตี๋ยวไก่ เฮ้ขายก๋วยเตี๋ยวไก่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรก็ไม่รู้
ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าเก่าเซ็นหลุย
เส้นหลุย โอ้นี่นี่หูยชามเบลเลอร์เลย ลูกค้าก็เต็มร้านเลยเนาะที่ชามละกี่บาทเนี่ย
ใช่ชามละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเนี่ยกินได้ทั้งบ้านเลยเนาะ
ใช่
อิ่มเลยอ่ะดูสิ โอ้ชามเบลเลอร์เลยอ่ะ
ชามเบลอเลย
ต้องการให้ลูกค้าอิ่มใช่ไหมคะ
ต้องการให้ลูกค้า
<laughs> โอ้ยเห็นไหมล่ะ สองคนตายาย
ถ่ายนักศึกษาด้วย
เนาะนักศึกษา นักศึกษาของของของที่เนี่ยเหรอ
ศึกษาเซนต์หลุยส์
อ๋อ
พยาบาลเซนต์หลุยส์
อ๋ออ๋อเขามาทานที่นี่ก็มาอยู่อยู่อยู่ในหน้าปากซอยนี่เองเหรอเนอะ
ครับ
จ้ะ
เออนี่ นี่นี่ดูร้านนี้นี่ดูร้าน สวัสดีค่ะ <laughs> ขายอะไรคะคุณนาย
ค่ะ
อ๋อขายโอเลี้ยงเนอะ เนี่ยแบบเป็นอะไรที่มันแบบมันเก๋มากเลยเนอะ ขายโอเลี้ยงแล้วก็มีอะไรชาน้ำเย็นป่ะ
ชาชาเย็นชาเย็นมีค่ะ
อ๋อเปิดเปิดตั้งแต่กี่โมงอะครับ
หกโมงเช้า
โอ้หกโมงเช้าก็กินได้แล้วเนอะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดร้านกี่โมง
ปิดก็สามทุ่ม
สามทุ่มเห็นไหมล่ะเรียกว่าอยู่อยู่กันเช้ายันยันเย็นเลยนะ
ค่ะ
<laughs> เราไม่ต้องไปไหนเนอะอยู่บ้านเนี่ยบ้านหลังนี้นี่สักกี่ปีแล้วครับ
เจ็ดสิบกว่าปีมีแล้วมั้งคะ
เนอะเจ็ดสิบกว่าปีเห็นไหมล่ะ ที่ เจ็ดสิบกว่าปีแบบดูดูแล้วมีเสน่ห์มาก ที่แล้วแถวนี้ตอนน้ำท่วมท่วมไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ไอ้ช่วงไอ้ช่วงปีปี
สี่ไม่ท่วม
เหรออุ้ยแสดงว่ามันสูงเนอะ อ๋อแจ๋วเลยอ่ะน้ำไม่ท่วมด้วยขอบคุณนะคะ หูลูกค้าเต็มร้านเลยเห็นไหมล่ะนี่ นี่เราพาไปดูในชุมชน นี่ นี่ก็จะเป็นชุมชนเลี้ยวเข้าไปแบบนี้ นี่ดูบ้านดูบ้าน เฮ้ย นี่ นี่เลี้ยวเข้าไปจะชุมชน นี่ใครเคยอยู่แถวนี้ นี่ นี่ ก็จะเป็นชุมชนในเมืองนะ บ้านเขาอยู่มานานเนี่ยพวกเราดูบ้าน โอ้โห นี่ คืออยากจะบอกว่า คนที่อยู่แถวเนี้ยเขาอยู่กันมา บางบางบ้านนะถ้าที่ผมลองสอบถามดูเนี่ยอยู่กันมาเจ็ดสิบปีอะครับ เจ็ด เจ็ดสิบปีแปดสิบปียังมีเลยนะครับ ที่บ้านที่อยู่ริมถนนเซนต์หลุยส์ที่เราเห็นหัวมุมเนี่ย นี่ สวัสดีค่ะ <laughs> นี่ นี่ก็จะเป็นชุมชนเนาะ เป็นชุมชน นี่ นี่เราดูบ้าน
กินเลยไม่ต้อง
นี่บ้านก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ดูบ้าน นี่มีน้องแมวด้วย น้องแมวน้องแมว นี่ เป็นบ้านไม้บ้านนี้อยู่กันมาหลายปียังครับ อยู่กันมาห้าสิบปีได้ไหมครับบ้านหลังนี้ เลยแล้วเห็นไหมล่ะ เลยห้าสิบปีอีกอะ นี่พวกเราดูบ้าน มีบ้านแบบนี้ให้เห็นด้วยนะ อยู่ในเมือง นี่พวกเราดู นี่อยู่กันมาเลยห้าสิบปี นี่ดูบ้านสิ โอ้ ก็ ไปตามกาลเวลาเนาะชำรุดทรุดโทรม นี่ ก็จะมีบ้านอยู่ข้างในแบบนี้ บางส่วนก็ทำเป็นหอพัก นี่ นี่ดูบ้าน โอ้โห นี่อยู่ข้างใน นี่ดูบ้านโอ้โห เหมียวเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวเหมียวสวัสดีครับ ดีเนอะแบบอยู่กันแบบว่า เขาเรียกอะไรนะแบบ ร่มรื่นอ่ะ ดูสิ คือคือพอเห็นเห็นแบบนี้แล้วชอบอ่ะชอบบ้านเก่าๆ ดูสิ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อยู่แล้วก็อยู่ของเรากันนะเนาะ
นี่ไง
นี่
แม่งลงไป
สวัสดีครับ
ร้อยเจ็ดสิบ จุดสามสามนี่
<laughs> นี่ นี่เขาอยู่กันมาหลายปีเลยสี่ห้าสิบปีเนาะ นี่ บางบ้านก็ชำรุดทรุดโทรม ไปตามกาลเวลานี่ นี่ นี่ก็โทรมมันไปตามเวลา เป็น เป็นสัจธรรมเนาะ บ้านไม้ก็ โดนปลวกกินก็จะต้องผุ เป็นเรื่องปกติ นี่ นี่ดูบ้านนี่ นี่ บ้านไม้เก่าๆ อืม ตลาดนี้เขาขายดีมาก คนแน่นร้านเลยเตี๋ยวไก่ นี่ ร้านนี้ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขาย สองโมงเช้าถึงบ่ายสองครับ
โอ้ก็เก็บเรียบร้อยเลยเนาะ ขายมาหลายปียังเนี่ยร้านเนี่ย
ก็ สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้เห็นไหมล่ะเป็นเจ้าเก่าเลยนะเนี่ย
ก่อนขายอยู่ปากซอย
เหรอ แล้วทุกวันนี้ก็ย้ายเข้ามาข้างในเนาะ
ครับเขาไล่
อ๋อเขาไล่ <laughs> แต่ก็ดีเลยผมว่าไม่ต้องเล่ร่อน อ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่เรามีไข่ด้วยเหรอ
มีครับ
อ๋อสำหรับคนที่ที่อยากอยากได้ไข่นะ นี่เราไปดูป้ายหน้าร้านเขาดีกว่า นี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ตุ๋นเจ้าเก่าเซนหลุย นี่ นี่
จ้า
อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ ผู้จัดการใหญ่ <laughs> ข้างๆเนี่ยเป็นเป็นลูกมือนะ เป็นเป็นเป็นผู้ช่วยนะเนี่ย
เป็นผู้ช่วย
เก่งมากเลย ทำไม่ทันนะลูกค้ารอนานนะ
จ้า
นี่หูเขาใช้หม้อเบลเลอร์เลยอ่ะ นี่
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 จะหมดหม้อแล้ว
จะหมดหม้อแล้วหอมฉุยเลยเนาะ
อืมกลิ่นหอม
ขายทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะ เปิดสอง
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุด
เยี่ยมมากเลยนอกจากนอกจากจะมีธุระเนาะ
ใช่ค่ะ นอกจากมีธุระกลับต่างจังหวัด
โห หอมมากอ่ะ
หอมไหม
หอมมากเลยกลิ่นมันแบบ โชยขึ้นมา
ไปอยู่ ไปอยู่ข้างหน้านี้มีความรู้สึกเลยนี่ มีแต่น่องใหญ่ๆนี่
ใช่ ห้าสิบบาทเองอ่ะ
ห้าสิบบาท
คือขายแบบว่า เอาเขาเรียกว่าเอาสังคมใช่ไหม <laughs> เราก็ยังมีกำไรอยู่เนาะ
ได้อยู่ค่ะพี่
ไก่มันก็ไม่ไม่แพงเท่าหมูเนาะ
จ้า
อื้อหือ หอมฉุย
เนื้อตับเลือด
นี่ ใส่เลือด
อ่า แล้วก็เส้นใหญ่
นี่
อ่าพอดีเลย
มีชิ้นส่วนต่างๆ
เล็กเนื้อ เนื้อตับเลือดอันนี้อันนั้นก็มี
ดูลูกค้าเนี่ย
ไก่ตับ
ลูกค้า
เส้นใส่
เนี่ยสนใจก็นี่เลยเบอร์นี้เลยโทรมาโลด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หก สาม สี่ เจ็ด เนาะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก แปด ศูนย์ ห้า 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 ก๋วยเตี๋ยวไก่เซนหลุย เตี๋ยวไก่ตุ๋นเจ้าเก่า เราดูลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเต็มร้านเลย นี่ อยู่ตรงนี้ ร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารตามสั่ง นี่ อยู่นี้เลย เออ นี่ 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 ดูประตู ทาสีทอง สวยเลย นี่ นี่ ประมาณนี้เลย โอเค คลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลาเนาะฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับฝาก เข้ามากดไลค์กดแชร์ว่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เนาะ แล้วเราค่อยพบคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> ชอบมาก อะไรที่เป็นเก่าๆแบบนี้